เอาละครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับผมเหล่าเซนทุกท่านนะครับ ผู้ติดตามทุกคนรวมถึงคนที่ผ่านทางเข้ามาด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Saint Saga.
ซึ่งช่องที่ทำเกี่ยวกับเกม Saint Seiya Awakening และตอนนี้เรามี playlist Saint Seiya The Lost Canvas ต่อจากแอนิเมะนะครับซึ่งทำไปแล้วหลายตอนเลยนะครับมีตั้ง 3 ตอน ถ้าใครไม่อยากพลาดเนื้อหาสนุกๆกับเราเซนสุดเท่ก็กดติดตามไว้รอได้เลยนะครับและคลิปนี้นะครับก็จะอยู่ในซีรีส์รีวิวตัวละครสุดอลังการครับทุกคน ซึ่งตัวละครในวันนี้ก็จะเป็นตัวละครที่หลายๆคนนะครับ อยากจะให้เธอคนนี้เป็นตัวระดับ S เลยนะครับผมเพราะว่าในซีรีส์ Saint Seiya The Lost Canvas นะครับเธอมีบทบาทได้ปะทะกับโกเซนแบบตึงๆเลยนะครับผม ซึ่งถ้าสมมุติว่าผมได้เป็นโกเซนคนนั้นที่ได้ปะทะกับเธอและเห็นรูปร่างที่แท้จริงของเธอแล้วก็ต้องบอกคำเดียวเลยนะครับว่า เฮอริเคน
โอ๊ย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  เฮอริเคน โอ้โหเฮียสภาพเลยหายเลย
เอาละครับทุกคนเราก็มาดูคุณสมบัติพื้นฐานของเธอคนนี้เลยแล้วกันนะครับผม
大輪の血花を咲かせてみせよう。
คุณสมบัติพื้นฐานอันแรกนะครับก็จะเป็นเลือดนะครับผมตัวนี้เลือดระดับ C นะครับให้มาค่อนข้างน้อยเลยนะครับทุกคนก็เข้าใจได้แหละอาจจะเป็นตัวละครผู้หญิงเนาะแต่ว่าจริงๆตัวละครผู้หญิงระดับ ตัวอื่นก็จะมีระดับ A ถึง S ก็มีนะครับคนนี้เป็นถึงสายต่อสู้เลยนะครับให้อึดๆกว่านี้หน่อยก็ไม่ได้นะครับผมพลังป้องกันก็จัดว่าบางเลยนะครับระดับ C กับ B เนาะแล้วก็ สิ่งที่ดีของเธอนะครับก็จะเป็น damage นะครับผมระดับ S เลยก็โอเคนะครับ มันสมควรเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วครับผมตัวทำ damage เนาะต้องพลังระดับ S นะครับแล้วก็ความเร็วก็พอใช้ได้นะครับผม A ถือว่าโอเคโอเค ขอพาทุกคนมาดูที่ สายใยสักนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าอัพสายใยเนาะ ก็จะเพิ่ม damage ให้อีกนะครับผมสำหรับโหมด PVE ปกตินะครับแล้วก็สายใยของเธอก็จะเป็นมือขวาเนาะอันนี้เสริมให้นะครับเผื่อใครยังงงนะครับหรือว่า อาจจะไม่เข้าใจเนาะมือขวาหมายถึงอะไรนะครับตรงนี้จากเท่าที่ดูเขาจะหมายถึงมือขวาของ3ผู้ยิ่งใหญ่แห่งยมโลกนะครับทุกคนอย่างตัวนี้นะครับ เมฮิโมสวิโอเลตนะครับก็จะเป็นมือขวาของเจ้าไออาคอสนะครับผมแฮปปี้วาเลนไทน์ก็จะเป็นมือขวาของลาดาแมนทีสนะครับผมส่วนลูเน่ก็จะเป็นมือขวาของกิฟฟินมีนอนนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับต่อมาเราก็มาดู skill ของเธอในโหมดทีมผู้นำนะครับเพราะว่า อธิบายที่เลเวล5เลยนะครับทุกคน skill ที่1นะครับ อันนี้เข้าใจง่ายเลยเนาะโจมตีธรรมดาเนาะ ใส่แบบเดี่ยวนะครับผมก็ทำ damage เวทเนาะ 140% ใส่เป้าหมายศัตรูก็ประมาณหมื่นกว่าๆเกือบ 20,000 นะครับผมต่อมานะครับ skill 2นะครับผม skill กดใช้พลังงาน แค่0เม็ดนะครับดีมากเลยนะครับอันนี้ไม่ต้องเปลืองพลังงานนะครับผม ชื่อว่าสำแดงอำมหิตนะครับก็จะทำ damage เวท 230% ใส่ศัตรูทั้งหมดนะครับผมตีหมู่นั่นแหละตีหมู่แล้วก็จะพอโจมตีครั้งแรกเสร็จปุ๊บก็จะให้ stack เงาแห่งคนตายที่ศัตรูนะครับแล้วก็ สำหรับ stack เงาคนตายเนาะถ้าทำ damage ปุ๊บก็จะได้รับ damage เพิ่มขึ้น 26% นะครับผมมา ก็คือตีแรงขึ้นตาม stack นั่นแหละครับ skill ต่อมานะครับก็จะเป็นชื่อว่าเงาแห่งคนตายนะครับผมก็จะเป็นการอธิบายว่า stack เงาแห่งคนตายเนี่ย เขาทำงานยังไงนะครับผมเขาบอกว่า ตัวไวโอเลตนะครับ จะสร้าง stack นี้นะครับผมใส่เป้าหมายพร้อมกับการโจมตีของเขานะครับก็คือ skill ตีธรรมดาตี skill 1 skill 2นะครับผมตีไปปุ๊บเนี่ย ศัตรูติด stack นี้นะครับผมก็ถ้าไวโอเลตโจมตีนะครับตัวที่มี stack เงาคนตายนะผมก็จะได้รับ damage 30% ที่ สร้างจากไวโอเลตคนนี้นะครับผมแต่ละครั้งที่ตัวที่อยู่สถานะถูกโจมตีนะครับโล่ป้องกันของตัวที่โดนโจมตีนะครับก็จะลดลง 30% คงอยู่3 turn นะครับสถานะนี้สามารถชำระล้างได้นะครับต่อมานะครับก็จะเป็น skill passive เนาะผู้กลืนกินเงา มันจะเป็น stack ที่อยู่บนหัวของไวโอเลตนะครับผม stack คนกินเงานะครับ ก็ไวโอเลตเขาจะสะสมการลดโล่ป้องกันจากเงาแห่งผีนะครับผมหรือว่า stack เงาคนตายนั่นแหละครับที่อยู่บนหัวศัตรูเนาะ การสะสมการลดโล่ป้องกันทุก3ครั้งเป้าหมายหลักของการโจมตีครั้งถัดไปของไวโอเลตจะสูญเสียโล่ของมันนะครับ 100% เลย อารมณ์เหมือนเจาะโล่นะครับแต่เท่าที่ผมเล่นนะ มองไม่เห็นครับว่าเจาะจริงไหมนะครับทุกคนต้องให้เพื่อนช่วยดูจริงๆนะครับอันนี้เนี่ยอันนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ skill ก็ง่ายๆก็ตีหมู่แล้วก็ สะสม damage นะครับผม คนที่มี stack เงาคนตายก็จะรับ damage เพิ่มนิดหน่อยนะครับก็จะตีแบบต่อๆตึกตึกตึกอารมณ์เหมือนน้ำแข็งกัดของซิกนัทเฮียวกะก็อดครอสนะครับผมแล้วก็มีเจาะโล่นะครับถ้า โดนโจมตีครบ3ครั้งอะไรแบบนี้เนาะแต่ว่ามันจะเจาะได้จริงไหมเนี่ย มาลองดูนะครับผมอ่ะเอาละครับทุกคนและนี่ก็คือทีมที่ผมจัดไว้สำหรับการทดสอบเจ้า skill ของ วิโอเลตตัวนี้นะครับผม จะได้เห็น skill กันชัดๆนะครับเริ่มแรกนะครับตัววิโอเลตนะครับเขาจะมี stack ผู้กลืนกินเงานะครับทุกคนนี่ อยู่บนหัวตัวเองนะครับ stack นี้เนาะ แล้วก็ อันนี้ผมจะให้ยูริแล้วก็เอลลอสเบิ้ล turn ให้นะครับ เราจะได้เห็น skill เขาแบบเร็วๆนะครับผมภายใน turn เดียวเลยเนาะ อ่ะโจมตีทั่วไปก่อนนะครับ ซึบ โจมตีธรรมดาก็มีติด stack เงาคนตายหรือว่า stack ผีนั่นแหละครับทุกคน นี่ครับ คือถ้าโดนโจมตีซ้ำก็จะสร้าง damage เพิ่มนะครับทุกคน ลองให้ยูริเบิ้ล turn แล้วเราลองโจมตีหมู่เลยนะครับผม skill 2เนาะ ดูทุกคนเอฟเฟกต์ มีควันด้วยนะครับพวยพุ่ง สำแดงอำมหิตนะครับปึง ตีหมู่ปุ๊บ โอเค เห็นไหมครับ พอเราตีหมู่ปุ๊บ ก็จะมี stack ผีนะครับผม ที่หัวของ ศัตรูที่เราโจมตีนะครับ ทีนี้ถ้าเราโจมตีซ้ำ นอกจาก damage 230%ที่ศัตรูจะโดนนะครับ ก็จะมี damage เสริม จาก stack นี้นะครับ เหมือนอารมณ์น้ำแข็งกัดของเฮียวกะนะครับทุกคนลองดูปุ๊บ 60,000 นะครับ <coughs> แล้วก็เสริมเข้าไป 4,000 4,000 4,200 นะครับผม ทุกตัวก็โดนนะครับ ก็ถามว่าแรงไหมนะครับทุกคน ถ้าเอาไปเล่นกับตัวยุคก่อนๆก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม แต่ว่าถ้าเอาไปเล่นในโหมดชิงผู้นำที่มีแต่โอ้โหตัวอึดๆตึงๆนะครับผม ก็ต้องบอกว่ายัง damage ยังไม่ค่อยแรงนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมลองใช้ skill ให้ดูอีก turn หนึ่งแล้วกันนะครับ วิธีเล่นผมก็แนะนำให้ใช้เลย ใช้ skill 2เลยนะครับ ตีหมู่ไปเลยเนาะ ใช้รีบสร้าง damage นะครับผม ใช้ skill 1มันก็ ตีเบาๆแค่ตัวเดียวนะครับ ใช้ skill นี้เลยเนาะ สำแดงอำมหิตนะครับผม70,000นะครับผม บวกพลังจาก stack แล้วก็ buff จากไอโอลอสด้วยนะครับ ก็เลยดูแรงๆเนาะ แต่ถ้าเอาไปเล่นจริงเนี่ย ยังถือว่า ยังไม่แรงมากนะครับผมตัวนี้เนี่ย แต่ถ้า bot โดนการโจมตีรอบนี้น่าจะตายหมดทีมเลยนะครับ 67,000เหมือนจะเยอะนะทุกคน แต่พวก bot มันพลังป้องกันมันอ่อนแอไงครับ อ่ะ อีกครั้งหนึ่งน่าจะหมดทีมแล้ว ปึ๊บ เสริมเข้าไป โอ้โห โอเคครบพอดีนะครับ ก็สำหรับการจัดทีมของตัวนี้นะครับผม ก็ขอเป็นคลิปต่อไปแล้วกันเนาะ เพราะว่า จริงผมเอามาอัดตอนเวลาพักเนาะ มันหมดเวลาพอดี ผมก็เลยต้องขอรีบปิดคลิปก่อนแล้วกันนะครับผมส่วนการ อัพ skill อัพ Cosmo เนี่ย skill ผมก็แนะนำไปเลย 1555 นะครับ อัด skill 2 3 4 ไปก่อนเลยเนาะ ส่วน Cosmo เนี่ย ตัวนี้ค่อนข้างบางนะครับ ผมก็เลยแนะนำเป็นใส่ Cosmo เหมือนตอนที่ผมทดสอบเลย เป็นตัวป้องกัน critical นะครับผม เพิ่มความอึดแล้วกัน เพราะว่าเลือดของนางนี่น้อยจริงๆนะครับ แล้วก็ ถามว่าเป็นตัวที่ควรอัพควรปั้นอะไรไหม ถ้าอัพเพิ่ม stat ก็อัพได้นะครับผม แต่ว่า ถามว่า เอาไปเล่นชิงผู้นำหรือว่าเล่นอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ผมก็อาจจะคิดว่า damage มันยังไม่ถึงนะครับ ก็แนะนำให้เป็นตัวที่เก็บสะสมเข้าคลังไปก่อนนะครับผม เพราะว่า damage ยังไม่แรงเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆคิดว่ายังไงลองคอมเมนต์มาดูหน่อยละกันนะครับผม โอเคครับผมก็ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด support เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ